เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้มาแปลกกันอีกแล้วนะครับผมมาเปิดซีรีส์ใหม่ป้ายเหลืองเลยนะครับผมเป็น ไอ ดี โคนี่พูดนะครับหรือว่าบินดุที่เรารู้จักกันนั่นเองนะฮะก็ผมได้ทำการไปหาไปจับจอง ไอ ดี มาใหม่นะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาทำการปั้น ไอ ดี นี้กันนะครับผมมาก็เริ่มต้นเลยนะครับผมจะเริ่มที่เลเวลเอ่อป้ายเหลือง เก้าสิบแปด นะครับผมแล้วก็มี Ranger อยู่ สอง ตัวในหน้าทีมนี้นะฮะเป็นบอสจระเข้งับนิ้วนะครับแล้วก็โคนี่พูดนะครับเป็นร่างแปดดาวธรรมดานะครับผมก็มาเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยโคนี่ตัวนี้เลยนะฮะว่าเริ่มยังไงนะครับผมจะเล่น ไอ ดี นี้ไปแนวทางไหนนะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามด้วยนะครับผมก็ชื่อซีรีส์ยังไม่ได้คิดเลยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงผมคิดได้แล้วผมก็จะใส่ไปนะครับผมในชื่อคลิปนะครับก็ตอนนี้นะครับเกียร์นะครับจะใส่เป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามีให้ใส่อยู่แค่นี้ เกียร์ช่องกลางก็จะมีประมาณนี้นะครับยังดีนะครับผมที่มีรองเท้านะครับหลายคู่ด้วยนะครับผมน่าจะแลกมาจากกิจกรรมนะครับเจ้าของเก่านะครับแล้วก็มีกระเป๋าแล้วก็กระดิ่งสองอันนะครับผมส่วน บอสจระเข้นะครับเกียร์ผมจะใส่ไปประมาณนี้ก่อนเลยนะครับบวกสองไว้อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีเกียร์ตีบวกนะครับมาเดี๋ยวมาดูด่านกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับเจ้าของไอดีเก่านะครับเล่นไปถึงไหนนะครับตอนนี้อยู่ที่ด่านหนึ่งร้อยนะครับผมยังไม่ปลดไอเทมนะครับผมยังเป็นไอเทมชุดเก่าอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะพยายามดันเรื่อยๆนะครับก็อาจจะเปิดหากาชาครบรอบสิบเอ็ดปีนะครับผมก็ก็เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาสิบเอ็ดปีนะครับผมมาหาตัวเล่นด่าน stage หลักนะครับแล้วก็ผมพยายามจะหา เจ้าตัวที่มันเอามาเล่น combo กับตัวบินได้ด้วยนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับเดี๋ยวคลิปนี้มา พี วี พี กันขำๆก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่บอลนะครับบอลหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคเจอทีมแบบนี้ก็นิ่มเลยนะฮะยังไงใครที่ เพิ่งปั้นทีมนะครับผมก็เล่นไปพร้อมผมได้เลยนะครับแต่ว่าผมอาจจะขี้โกงนิดหนึ่งนะครับโดยการ เล่นโคนี่บินดุนะครับผม โอเค ไปเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะมีความอดทนเล่นได้ถึงแค่ไหนนะฮะ ไปสำหรับ Ranger ตัวยืนนะครับก็จะเป็นบอสจระเข้เอามายืนไว้ก่อนนะครับยังอย่างน้อยก็จะมีเลือดอยู่ เอาไว้ยืนอยู่นี่ตีสามทีผมว่าป้อมแหก เออสองทีด้วยนะครับ buff อีกหนึ่งที โอเคก็นิ่มๆเลยนะครับผมน่าจะจบได้สัก ไม่มั่นใจนะครับผมน่าจะจบได้สัก เงินหนึ่งไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มาเมกุมินนะครับไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> มาเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าในทีมมีตัวอะไรพอจะเอามายืนด้วยได้ได้มั่งนะครับผมเพราะว่าบอสจระเข้ตัวเดียวผมกลัวมันจะยืนไม่ไหวนะครับ ตัวนี้น่าจะยืนได้อยู่นะครับ หรือเปล่า ไม่มีเกียร์ดิทุกคน โอ้ มันไม่มีเกียร์นะครับ เอาเป็นมีตัวน้อยๆไหมนะครับ ผมจะเอามายืน โอ้โห ไม่น่ามีไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยจัดกันทีหลังนะครับ ตอนนี้ได้ ไอ ดี มาสดๆร้อนๆ ผมก็ทำการอัดคลิปสดๆร้อนๆเลยเนี่ยฮะ โอเค โอ้โห ผมลืม โอ้โห ป้อมผมรูเดียวแล้วมันมี แล้วทีมเขามีเซรีป้อมบึ้มเลยครับผม โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับ พลาดมากๆนะครับ ก็แล้วผมกดคูณสองด้วยไง มันก็เลยไว ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ผมจะไม่ประมาทนะครับ ก็ผมจะพยายามนะครับ ปั้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง ไอ ดี หลักผมก็จะอัดคลิปทยอยอัดคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดจาทักทายกันได้นะครับผม โอ้โห นิ่มๆเลยนะครับ สำหรับเวลต้นๆนะครับ โอ้ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ โคนี่บินดุนี้นะครับ ก็ ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองของผมมันไม่มีเลยนะครับ ผมก็นี่แหละ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับ ซื้อรหัสเอาซะเลยนะครับ ซื้อเอาซะเลยนะครับ ส่วนราคาผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ก็ยังไงถ้าผมปั้นเบื่อแล้วถึงปั้นถึงจุดเป้าหมายแล้วผมอาจจะปล่อยต่อก็ได้นะครับ หรือไม่ผมก็อาจจะแจกก็ได้นะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โห ผมไม่ไหววะ <laughs> ผมดูถูกทีมเขาเกินไป ผมดูถูกทีมเขาเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาตัวมาช่วยยืนนะครับ แล้วก็หาเกียร์ช่องหน้าดีๆ มาเล่นด้วยนะครับ โอเค เจอทีมแบบนี้ก็นิ่มเลยนะฮะ บอสจระเข้ผมต้องอัพขึ้นอัลต้านะครับ แล้วก็เกียร์ช่องหน้าผมน่าจะต้องอัพให้เต็ม โอ้โห ทีมเขายุคไหนเนี่ย มีไอตัวนั้นด้วยนะครับ ตัวเก่าเลยนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะตีกี่ทีแตกนะครับ โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะว่าป้อมเขาเป็นป้อมอัลต้าแล้วนะครับ แต่ว่า โอ้ ภาคพื้นผมยืนได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าทีมเขาเป็นมีแต่ตัวเก่านะครับ อาจจะเป็นบอทก็ได้นะครับ ทีมนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเรียกกัน เรียกบินดูออกไป ตีนะครับ ผมจะพยายามหา Ranger จุตินะครับผมมาอัพขึ้น hyper นะครับ แล้วก็ อ่า มันจะมีความสามารถ hyper ของคนที่พูดผมไม่มั่นใจว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า เป็น เอ่อ อะไรนะ ผมจำไม่ได้ ขออภัยทุกคน ผมไม่เคยเล่นบินดูมาก่อน แล้วผมก็ลืมนะครับ ตอนนี้ขึ้นเงินสามแล้วนะครับ น่าจะจบเงินหนึ่งได้นะครับ เอามีร่างโคลนนะครับผม ก็พยายามจะหา Ranger จุตินะครับ มาอัพ แล้วก็เอาความสามารถ hyper เป็นร่างโคลนนะครับ มันน่าจะช่วยเล่นได้ดีมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้จุติผมก็ขาดยับเลยนะฮะ ขาดอีกเพียบเลยนะครับทุกคน ก็ผมพยายามนะครับจะเล่นแล้วก็อาจจะเก็บ ภารกิจนะครับ แล้วก็เอาเหรียญมาแลกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแลกก็คือกบเก้าดาวก่อนนะครับ กบ hyper นะครับผมแล้วก็ กบ ultra นะครับผมเรียงกันเลยสามตัวนี้แล้วก็ที่เหลือผมจะเอาไป อาจจะเอาไปแลกตั๋วกาชานะครับ หรือไม่ก็ เขี้ยวนะครับผมเขี้ยวมังกรนะครับ แล้วก็จะเป็น Ranger จุตินะครับผมเพราะว่า ทีมผมไม่น่าจะตีจุติได้นะครับ อาจจะเป็นตีเลเวลง่ายสุดนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคน ส่วนช้างนี้ผมก็อยากได้มากเลยนะครับ เพราะว่าช้างตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมจิซิก้าช้างนะครับ แล้วก็ ไอ ดี หลักของผมนะครับ เปิดได้เจ้าตัวบาวสยามแล้วนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงรหัสนี้เป็นไงต่อ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ